พาพี่พาน้องมากินข้าว เที่ยงพี่น้องเนี่ย ข้าวเที่ยงกับบ่ายโมงที่เข้าบ่ายสองแล้วพี่น้อง ต่อเติมหน้าบ้าน เฮ็ดงานผู้เดียวพี่น้อง เที่ยวขึ้นเที่ยวลงเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่ เลยบ่มีเวลากินข้าว ฝนก็สิตก ฟ้าก็ฮ้องฟ้าก็เหลี่ยม บึมบั่มบึมบั่มอยู่พี่น้องเอ้ย ฝนตกดีดี บ้าน หลันมัน อำเภอหนองหินพี่น้องจังหวัดเลย ฝนตกดีดี มีแต่คนว่า เศรษฐกิจบ่ดี โทษตั้งแต่รัฐบาล บ่โทษเจ้าของจักเทื่อ นี่ครับ เรากับไก่ เฮ็ดแบบตอนใต้น้ำพี่น้อง ว่าก็คือสิอยากหยาดนั่นล่ะฮ้อง บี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 อยู่ เศรษฐกิจดีบ่ดีมันอยู่ที่เฮาพี่น้อง มันบ่ได้เกี่ยวกับ รัฐบาลหรอก เฮาขยันหรือบ่ เฮายัง มัวเมากับ สิ่งเสพติดทั้งหลาย บ่ว่าสิเป็นการพนันจั่งซี้พี่น้อง เฮามัวเมาบ่ กินเหล้ากินยาบ่ คันเฮายังมีอบายมุขอยู่ใน ใจเฮาน่ะพี่น้อง มันยังเลิกเหล้าเลิกยาบ่ได้ มันก็เฮ็ดให้ ชีวิตของเฮาเนี่ย ดำเนิน